สวัสดีครับตอนนี้ไทยแลนด์ครับวันนี้ผมจะพาท่านมา เส้นกันทรลักษ์น้ำยืน หลายๆคนก็ยังไม่เคยผ่านมาเส้นนี้ นะฮะเป็นเส้นเลียบ เลาะ ริม เขาไป อำเภอน้ำยืนนะครับเส้นทางนี้ก็ ปีนี้ดีนะครับเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่เป็นหลุมเป็นบ่อเลย ไม่ค่อยมีใครผ่านน่ากลัว เดี๋ยวเราจะให้คุณดูไปเรื่อยๆครับระยะทางกับถนน น่าใช้มากนี้ ถนนเรียบเดียว ระยะทางที่นี่จาก กันทรลักษ์ จากกันอำเภอกันทรลักษ์มาน้ำยืนนี่ก็ประมาณสัก51 โล แต่นี่ผมมาเส้น ถ้า แยกตรงที่ถ้าเกิดจะไปเขาวิหารตรงไปถ้าซ้ายมือเราจะไปน้ำยืนนะครับ เส้นทางนี้ มา3 ปีที่แล้วผมมานี่ถนนยังเป็นหลุมเป็นบ่อนะ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมผ่านบ้านหนองว่า อำเภอตำบลภูผาหมอก เพื่อที่จะเข้าน้ำยืน สองข้างทางก็ยังธรรมชาตินะฮะ ต้นไม้ร่มรื่น อยากให้กรุงเทพเป็นอย่างนี้จังเลย ผมถือว่าผมเป็นคนที่โชคดีนะ ผมเกิดกรุงเทพ ผมทำงานกรุงเทพมาพักหนึ่ง แล้วก็ย้ายมาอยู่ทำงานต่างจังหวัด ผมดีใจมากเลยที่ได้แบบ มาทำงานต่างจังหวัด ไม่ต้องแบบรถติดน้ำท่วม เลยครับรถก็ไม่ค่อยมี โอ้โหบรรยากาศดีมาก อิจฉาผมไหมล่ะ แต่ผมก็จะบอกอีกข้ออีกมุมหนึ่ง เชื่อไหมว่าหมู่บ้านแถวๆนี้มีหลุมหลบภัยด้วยนะฮะ ผมเคยเข้ามาดูเมื่อ เดือนที่แล้ว นี่ฮะ อย่างในวัดเนี่ย มีหลุมหลบภัยอยู่ข้างในนะครับ เพราะอย่างว่าอำเภอนี้เป็นอำเภอกันทรลักษ์นี่ใกล้ติดชายแดน ทางกัมพูชานี่ฮะบรรยากาศสวยนะครับ ดูเส้นทาง ผมผ่านทุกเดือนนะเส้นเนี้ย แต่ก็ยังไม่ได้ถ่ายให้ดู วันนี้มีโอกาส บรรยากาศดีๆท้องฟ้ามืดๆครึ้มๆ ฝนเหมือนจะตก ก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับถนน ให้ท่านได้ดูบรรยากาศสองข้างทาง ต้นไม้ร่มรื่น ถามว่า ถ้าผมจะมาอยู่ ที่นี่ผมคงอยู่ไม่ได้ แต่ถ้ามาเที่ยวฉาบฉวยผมอยู่ได้ ทำงาน แต่ถ้ามาอยู่มาขุดดิน ทำไร่ทำนาผมทำไม่ได้เพราะว่าผมทำไม่เป็น แต่ผมชอบบรรยากาศอย่างเงี้ย ผมก็คนกรุงเทพนะผมเกิดบางโรงพยาบาลวชิระ อยู่ตรงวงแถววงสว่าง ถ้าพูดง่ายๆก็คือเขตบางซื่อ ผมมาเป็นเซลล์ต่างจังหวัดนี้ก็ประมาณ15 ปีแล้วไปมาทั่วแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่าย วิดีโอไว้ดูสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ดีๆเหมือนอย่างนี้ ดูถนนหนทาง บ้านภูผาหมอกตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะตอนนี้เรายังอยู่ในเขตศรีสะเกษอยู่กันทรอำเภอกันทรลักษ์ ลองดูครับถ้าใครผ่านมาที่จะเข้าอุบลก็ลอง วิ่งเลียบมา แล้วธรรมชาติ สองข้างทางก็เนี่ยครับด้าน ขวาก็จะเป็นภูเขาด้านขวานู้นสุด เขานี่ก็มีร้านค้า บ้านเมืองก็ยังสงบสงบเงียบไม่มีอะไร แต่บรรยากาศดีมากอิจฉาครับอิจฉาคนแถวนี้ เนี่ยฮะหลุมหลบภัย <laughs> ผมเคยเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่า เราคนต่างพื้นที่อะเนาะเห็นแล้วก็อะไรก็ตื่นเต้นนะครับ ให้ดูถนนหนทางครับ บ้านเราก็เจริญเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่ถนนแถวนี้ยังเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ นี่เขาทำลาดยางอย่างดีเลยสวย สวยงาม เกษตรกรรมคนส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะปลูกมันนะฮะรถมันมีรถมัน ข้างหน้าก็จะมีด่านทหารเป็นจุดๆที่ผมผ่านมาก็มีแค่จุดนี้จุดเดียวที่เป็นด่านทหาร อีก16 กิโลถึงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ยังไงว่างๆถ้าเกิดเพื่อนๆที่ ต้องการลองเส้นทางใหม่ๆนี่ที่จะเข้าอุบลนะลองมาเส้นทางนี้บ้างได้ก็ได้บ้างนะครับเพราะว่าดูถนนหนทางก็ดีขึ้นลองมาเที่ยวดู ขับผ่านซึ่งวิวสวยมากธรรมชาติดีมาก ยังไงก็ ลองดูนะครับบรรยากาศ ผ่านบ้านโรงเรียนบ้านโนนยาง เนี่ยครับบรรยากาศก็มีริมน้ำสวย มีร้านอาหารจิบกาแฟคาเฟ่เนี่ยครับบรรยากาศ ยังไงก็ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับยังไงก็ ลอง ผ่านมาแวะผ่านมาเส้นทางนี้ลองเข้ามาดูกับบรรยากาศนะครับ อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ